ทาง400
500
วันครับส่วนเรื่อง2 วัน
2 วันครับ
2 หรือ 3
3 วัน 2 วันครับ
อย่างกันใหญ่
ถ้าเกิน700ก็คือต่อ1 วัน
702 วัน
ถ้าเกิน700นะครับถ้าเกิน700ให้ตรวจเรื่อง2วันถ้าไม่เกิน700ตรวจเรื่องวันเดียว อันนี้หมายความเฉพาะคนที่อยู่ในจังหวัดธรรมดากับคนที่ อะไรครับเราไม่เอาคนอะไรมาคิดครับเราไม่เอาคน
อาจารย์จะเชื่อไหมครับอาจารย์
หลีกเลี่ยงครับ
เราไม่เอาใครมาคิด เดี๋ยวมีคนมาเพื่อน
คนฐานะ
ผ่อนผันแล้ว
คนผ่านส่งฐานะ
คน
คนผ่านแล้วส่งไปเรียกไม่ได้ครับ
ที่ คนพื้นแบบไหนไม่เอามาคิด
คนส่งไปเรียกไม่ได้แล้ว
คนอะไรครับไม่เอามาคิด
คนส่งหมายเรียกไม่ได้แต่คนสอบก่อนและคนผ่อนผันครับ
นะครับ ไม่เอามาคิดเนาะ ก็ไม่มีอะไร สไลด์มันเยอะเฉยๆ นี่ไง ไปจังหวัดส่งสร14ไปยังสดีมทบนะครับถ้าส่งในนามผู้ว่าให้รายงานของมทบ สดีมณฑลรายงานตามสายบัญชาถึงสำนักงานปลัดกระทรวงกลาโหม เป็นเอกสารประเภทเอกสารลับ จะถามว่าเป็นเอกสารลับหรือไม่ลับนะต้องดูเอา แต่ส่วนใหญ่มันรายงานไปจบแค่ที่ทบใช่ไหมเขามอบอำนาจลงมาให้ทบรับผิดชอบก็คือนรดนั่นเอง แบบส14นะครับ นี้เดี๋ยวพูดไปแล้วตามไป พูดไปแล้ว นี่ไงนะครับที่บอกว่าส่งไปกพทรฉบับหนึ่ง นะครับ ส่งไปมณฑลนะครับมณฑลส่งทัพภาคทัพภาคส่งนรด กรณีมีเรียกฐานเรือนะครับต้องส่งไปฐานเรือด้วย บัญชีจำนวนคนที่จะเรียกได้ อันนี้น่าจะผิดแน่เลยหัวนี่น่าจะผิดแน่เลย หัวสไลด์น่าจะผิด คำถามก็จะถามตรงนี้ครับ การขอเรียกตำรวจ เป็นหน้าที่ของใครนะครับถ้าเป็นกรุงเทพนะครับจะเป็นหน้าที่ของผบ.ตร.แต่ผมไม่แน่ใจว่าอาจารย์เขาจะเป็นอาจารย์โบราณหรือเปล่านะครับ ก็จะใช้คำว่าอะไรนะ
พระนคร
ตำราเล่มเก่า
อธิการบดีครับ
อธิบดีกรมตำรวจ
อธิบดี
อธิบดีกรมตำรวจ
แต่จริงๆมันต้องเปลี่ยนแล้วนะครับต้องเปลี่ยนเป็นผบ.ตร.นอกนั้นเป็นหน้าที่ของผู้บังคับการภูธรจังหวัดแจ้งต่อผู้ว่าราชการจังหวัด นะครับ ยังไง บัญชีเทียบ เป็นบัญชีแบ่ง ยอดเฉลี่ย เหมือนกันนะครับ เหมือนกันผังการรายงานเหมือนกันกับสด14เปลี่ยนแปลงยอดขอเรียกต้องขอเฉลี่ยใหม่ทุกครั้ง ส่งไปภายใน10วันถ้าเปลี่ยนแปลงส่งไปภายใน7วัน 5นะครับ5วัน3วัน การแบ่งเฉลี่ยมาเข้าสู่การแบ่งเฉลี่ยที่ฐาน นะครับอันนี้สูตรนะครับสูตรง่ายๆนะครับขอเรียกแผนกเดียวนะเอายอดขอเรียกทั้งหมด นะครับคูณด้วย คนที่จะเรียกได้ก็คือยอดในสด14ของอำเภอนั้นนะครับหารด้วย ยอดในสด14ของทั้งจังหวัด ถ้ามีหลายแผนกเอายอดรวมของทุกแผนก นะครับคูณตัวคูณกับตัวหารนี่เหมือนเดิมนะครับตัวคูณตัวหารเหมือนเดิม ต่างกันแค่ ยอดขอเรียกอย่างเงี้ยเปลี่ยนเอานะครับ ถ้ามีฐานบกเดียวก็อันนี้คือทบถ้ามีฐานบกกับเรือก็เอาฐานบกกับเรือมาบวกกัน ถ้ามีบกเรืออากาศก็เอาบกเรืออากาศมาบวกกันแล้วก็คูณไปนะครับ ก็จะได้ยอดขอเรียกของอำเภอนั้นๆไอ้สองข้อเรียกสองข้อเนี่ยข้อหนึ่งกับข้อสองเนี่ย ข้อหนึ่งกับข้อสองเนี่ยจะเป็นยอดเรียกของอำเภอนะครับ ส่วนข้อสามเนี่ยการเฉลี่ยเป็นแผนกของอำเภอนะครับ เอา ยอดคนทุกแผนกของอำเภอ ยอดคนทุกแผนกของอำเภอ คูณด้วยคนที่ขอเรียกแผนกคนมาก หารด้วยคนที่ จะเรียกรวมทุกอำเภอทุกแผนกทั้งจังหวัดอันนี้เดี๋ยวมันจะงงข้อ3เนี่ยเดี๋ยวให้ดูตัวอย่างเป็นตัวเลขง่ายๆมันจะเข้าใจง่ายกว่า เดี๋ยวให้ดูตัวอย่างเป็นตัวเลขเลย ข้อสูตรเนี่ยผมไม่อยากให้จำสูตรนะเพราะจำสูตรแล้วมันจะงง นะครับส่วนเรื่องเศษเนี่ยเพิ่มจังหวัดที่มีเศษมากอันนี้เรารู้อยู่แล้วเราเรียกว่าการปัดเศษนะครับถ้าเกิดอันไหนที่คิดมาแล้วจุดทศนิยมมันมีเศษมากก็จะปัดคนให้กับตรงนั้นแต่ว่ายอดรวมทั้งหมดต้องไม่เกินยอดเรียกทั้งหมด ครับ อันนี้ผมทำไว้ตอน ถ้าคุณไปเรียนที่โรงเรียนคุณก็จะต้องเจอทุกสไลด์อ่ะแต่ว่าสุดท้ายแล้วผมก็จะตัดปัญหาไปหน้าที่เป็นตัวเลขว่าคิดให้มัน ก็เรียกอะไรตัวอย่างมันจะเข้าใจง่ายกว่า อำเภอก็เหมือนกันนะครับถ้าในมณฑลก็จะเฉลี่ยเศษให้จังหวัดที่มีคน เศษมากถ้ามาเฉลี่ยจังหวัดเป็นอำเภอก็อำเภอไหนมีเศษมากเอา เศษคนไปให้ของอำเภอนั้นนะครับแล้วก็ลดหลั่นกันไปตามความเหมาะสมให้ ยอดรวมมันถูกต้องแค่นั้นเอง เขาบอกว่าห้ามไม่ให้เพิ่มหรือลดตามความพอใจเป็นอันขาดนี่คือหลักสำคัญ แต่คนร้องขอเมื่อกี้พูดไปแล้วเนาะ นี่ตัวอย่างนะครับยอดแบ่งเฉลี่ย 20 คนร้องขอ 32 คน เกินกว่ายอดแบ่งเฉลี่ย 12 คนให้แบ่งเฉลี่ยได้ดังนี้ นี่ยอดแบ่งเฉลี่ยคือนี่ยอดที่ ฝ่ายทหารต้องการเนี่ย 20 คน นะครับแต่มีคนสมัครวันแรกตั้ง 32 คน นะ ยอดเกินมา 12 คน ทำยังไง นะก็แบ่งไปตามยอดนะครับแบ่งไปตาม ยอดเฉลี่ย แต่ผมคิดว่าคนออกข้อสอบคงไม่คิดข้อสอบให้มันยืดยาวขนาดนี้แล้วคนออกข้อสอบเองก็ไม่อยากจะ เขาเรียกอะไรไม่อยากจะใช้สมองเยอะเชื่อผม ไอ้ตัวเลขนี่ไม่ใช้ขนาดนี้แน่นอน นะครับ เดี๋ยวผมจะหาให้ยอดเฉลี่ยอันนี้ยอดเฉลี่ยตอนนี้คนสมัครเกิน ดูตัวอย่างนะครับ อำเภอกอนะครับมีทหารกองเกิน20คน อำเภอขอมีทหารกองเกิน30คน ยอดขอเรียก15คนเนี่ยผมเดานะครับผมเดาว่า อย่างมากข้อสอบก็จะออกแค่ประมาณนี้ออกแค่มีอำเภอประมาณ2หรือ3อำเภอแล้วก็ยอดขอเรียกแผนกเดียว นะครับถ้ายอดขอเรียกแผนกเดียวเพราะนั้น หลักการในการคูณหารเนี่ยคิดเนี่ยเป็นหลักการเดียวกันแค่เพิ่ม step การคิดซับซ้อนขึ้นไปแค่นั้นเองถ้าเกิดว่ามี2แผนกก็จะต้องคิดเพิ่มคิดก็เรียกคิดซ้ำวิธีเดิมอีกครั้งหนึ่งแต่ตัวคูณตัวหารก็เหมือนเดิมนะครับทีนี้เรามาดูกันในส่วนอำเภอกอเนี่ยเราอยากรู้ว่าอำเภอกอเนี่ยมีทหารมาเกิน20คนอำเภอเนี้ยจะต้องมีคนที่จะต้องเข้ากองกี่คนจากยอดทั้งหมด15คน เพราะฉะนั้นอำเภอกอเนี่ยจะมียอดทหารที่ต้องการใบแดงพูดง่ายคือต้องการใบแดงอันนี้คือยอดคนที่มาเกณฑ์20คนนะยอดคนที่มาเกณฑ์20คน ต้องทั้งจังหวัดต้องการใบแดง15คน ต้องการใบแดงทั้งจังหวัดละ15คนตอนนี้เรามี2อำเภอนะมีอำเภอกออำเภอขอ อำเภอกอเนี่ย จะมียอดใบแดงเท่ากับ15อันนี้ผมเอากลับกันนะเอา15คือยอดใบแดงมาตั้งก่อน15คือยอดใบแดงของทั้งจังหวัดคูณด้วย20 20คือยอดคน ยอดทหารของอำเภอกอ หารด้วย50 50คือยอดทหารของทั้งจังหวัด สมมติว่าจังหวัดนี้มี2อำเภอคือมีอำเภอกอ20คนอำเภอขอ30คนเพราะนั้นคนที่จะเกณฑ์ทหารของทั้งจังหวัดนี้มีแค่50 50นี่คือยอดของสด14นะครับสด14ทั้งจังหวัดยอดบัญชีจำนวนยอดคนที่จะเรียกได้นะครับมี50คนทั้งอำเภอกอเนี่ยจะมียอดใบแดงหรือยอดแบ่งเฉลี่ย6คนในขณะที่อำเภอขอเนี่ย จะเท่ากับยอด ใบแดงทั้งจังหวัด15คนคือยอดความต้องการยอดเรียก15คนคูณด้วย30ก็คือจำนวนยอดทหารของ ผมเปลี่ยนเป็น เนี่ย มันเห็นไหมไม่เห็น30คนนะครับหารด้วยยอดรวมของทหารทั้งจังหวัด50คนคิดออกมาแล้วได้ ยอด ทหาร ใบแดงของอำเภอขอ9คนแล้วรวมกัน สิครับว่า6กับ9รวมกันได้15ไหม
9ครับ 5ครับ
5เนาะแต่ถ้าเกิดว่าตรงนี้มันคิดออกมาแล้วมันเป็นเศษนะครับตรงนี้ถ้าเกิดคิดออกมาแล้วมันเป็นเศษนะครับถ้าสมมติอันนี้เป็น 6.1 อันนี้เป็น 9.5 แล้วยอดรวมทั้งหมดเป็น16เนี่ย เราต้องปัดเศษให้ตรงนี้อันนี้ก็จะเป็น10คนอันนี้ก็ปัดลงเหลือ6คนรวมกันได้16คน สมมุติว่ายอดมันไม่ได้หารลงตัวอันนี้คือตอนที่ผมทำโจทย์ข้อนี้ผมคิดมาอย่างดีแล้วว่ามันหารลงตัวเพื่อให้ง่ายซึ่งในข้อสอบในห้องสอบมันก็จะ คิดให้ลงตัวเหมือนกัน มีคนบอกว่าเข้าใจแล้ว
ขออนุญาตครับ อันนี้เป็นสัตตีจังหวัดเป็นคนคิดใช่ไหมครับที่คำนวณขนาด
ถ้าเป็นในภาพของมณฑลนะครับ มณฑลนะ ถ้าเป็นในภาพยอดเฉลี่ยแต่ละมณฑลนะกองทัพจะเป็นคนคิด
ครับ
แต่โดยปกติแล้วนะครับโดยปกติแล้วอ่ะคือมันจะมีวิธีการแบ่งเฉลี่ยจังหวัดในแต่ละมณฑลใช่ไหมแต่โดยปกติแล้วกองทัพเขาจะเฉลี่ยมาให้ทุกจังหวัดในมณฑลเลยทีนี้หน้าที่ของจังหวัดก็คือ หน้าที่จังหวัดต้องส่งสด15ใช่ไหมครับ จังหวัดจะต้องไปเอายอดเฉลี่ยของกองทัพมายอดเฉลี่ยของทัพหรือยอดเฉลี่ยของมณฑลมา คือเอาความเป็นจริงนะไม่เอาตามตำราเดี๋ยวแต่อย่าจำนะครับอย่าจำที่บอกนะครับเพราะว่าความเป็นจริงก็คือบางครั้งวันที่30มีนาแล้วกองทัพยังเฉลี่ยไม่เสร็จ คนอยู่ในสายงานก็น่าจะพอรู้เนาะว่าภาคหนึ่งจังหวัดก็จะเฉลี่ยฟ้องไว้ก่อนนะครับก่อนว่าตรวจเลือกสัก 2-3 วันก็เฉลี่ยไว้ก่อนแล้วเดี๋ยวพอ กองทัพแจ้งมาว่ามีการเปลี่ยนแปลงยอดเฉลี่ยก็จะส่งทางไลน์กันนะเดี๋ยวที่ติดต่อสื่อสารไว้แล้วเราก็เฉลี่ยใหม่ ตัวที่ผมทำให้ดูตรงนี้มันเป็นยอดเฉลี่ยของจังหวัด เพราะว่าจังหวัดจะต้องจัดทำสด15ส่งให้มณฑล นะครับมณฑลส่งให้กองทัพต่อ นะ ตรงนี้เพราะว่า เขาเรียกว่าอะไรอะมณฑลกับกองทัพจะไม่มียอดเฉลี่ยมันจะไม่มียอดไม่ใช่มียอดเฉลี่ยจะไม่มียอดฐานกองเกินของทุกอำเภอ ยอดฐานกองเกินของแต่ละอำเภอจังหวัดเป็นคนคุมไว้ ดังนั้นจังหวัดอาจจะเป็นคนคอยจำหน่ายคนเข้าคนออกนะเพิ่ม จำหน่ายคนออกแล้วก็มีการเพิ่มคน มีการเปลี่ยนแปลงยอดในสด14เพราะฉะนั้นจังหวัดต้องเป็นคนเฉลี่ยให้อำเภอ เนี่ยอันนี้คือตัวอย่างคือจังหวัดเฉลี่ยให้อำเภอนะครับเสร็จแล้วถ้าเกิดมันมีผัด1ผัด2อะไรเนี่ยก็ต้องเอาไปเข้าสูตรอีกทีนึงแต่ทุกวันนี้เราใช้เราไม่ได้มานั่งคิดอย่างนี้นะครับเราใช้ Excel เราก็หยอดเลย เราก็ใช้ ให้คอมพิวเตอร์มันคิดให้นะครับ เพราะมันมีหลายแผนกหลายผลัดแต่นี่วิธีการเบื้องต้นคือแผนกเดียววิธีการคิดแบบนี้เรียกว่าการเทียบบัญญัติไตรยางศ์ นะครับ
ครับเข้าใจแล้วครับ
ถ้าเรานึกไม่ออกครับเรา common sense เลยเราลองนึกดูว่า ยอดคนขอเรียกถ้ามันบวกลบคูณหารแล้ว เนี่ยสุดท้ายแล้วไอ้ยอดที่มันได้ตัวรวมข้างหลังเนี่ยมันจะต้องเท่ากับไอ้ตัวนี้ มันไม่มีทาง over กว่าไอ้ตัวนี้เด็ดขาดถ้า over แสดงว่าไอ้ตัวคูณตัวหารผิดแล้ว หรือเราจะทำอีกแบบนึงก็ได้ครับเรามองว่าอำเภอกเนี่ยมี20คนใช่ไหมครับยอดรวมทั้งจังหวัดมี50ก็เป็น20ส่วน50คูณด้วย15 15คือตัวนี้ เอาไหนตั้งก่อนตั้งหลังไม่ ได้หมดครับเพียงแต่ว่าให้มัน อันไหนเป็นตัวคูณไหนเป็นตัวหารแค่นั้นเอง นะแล้วเดี๋ยวเราก็มาดูในส่วนของจังหวัดภูเก็ตนะ ภูเก็ตเนี่ยมีตัวอย่างนะครับอันนี้เป็นเศษนะ สรุปแล้วกันว่าอันนี้สมคิดได้ 78.1 อันนี้ได้ 46.8 นะครับภูเก็ตมี3อำเภอนะมี แผนกที่ต้องการมีฐานบก120คนแผนกฐานเรือ80คนเนี่ยฐานบกกับฐานเรือเนี่ยรวมกันเท่ากับกี่คนครับ200ใช่ไหมครับเมื่อกี้จากสูตรเมื่อกี้จากสูตรหน้าที่แล้วเนี่ย เราบอกว่าเราเอายอดคนที่ต้องการทั้งหมดมาไว้เป็นตัวตั้งใช่ไหมครับ คูณด้วยยอดคนทั้งหมดของทั้งจังหวัดนะ ตัดก่อน ยอดคนทั้งจังหวัดรวมแล้วได้ 1,100 นะครับออกมาเป็นตัวหารนะครับคูณด้วยยอดของอำเภอเมืองภูเก็ตเนี่ย430คิดแล้วได้ 78.1 ไอ้ยอดตรงเนี้ย นะครับ 78.1 เนี่ยมันเป็นยอดของทหารบก เฮ้ย ไม่ใช่ผิดจุดเป็นยอดคนใบแดงของทั้งอำเภอของอำเภอเมืองภูเก็ต ทีนี้เราอยากรู้ว่าฐานเรือให้ฐานบก ยอดฐานบกจะเท่ากับเท่าไหร่ ยอดฐานบกจะเท่ากับเท่าไหร่เราก็ต้องเอา ยอดรวมทั้งหมดเนี่ย คูณด้วย ยอดของฐานบก นะหารด้วย200คือยอดรวมของทั้งสองนั่นเองก็เป็น 46.8 นะครับ 46.8 ก็ปัดเป็น 47 แล้วก็เอา 47 เนี่ยไปลบออกจาก 78 เหลือ 31 อันนี้ก็จะเป็นยอดฐานบกกับฐานเรือของอำเภอเมืองภูเก็ต ส่วนอำเภอ กระทู้ก็ใช้สูตรเดียวกันนะครับก็จะคิดออกมาได้แล้วทีนี้ยอดรวมยอดรวมทั้งหมดแล้ว เอามาบวกกันมันจะต้องเข้า อันนี้สมุทรสงคราม นะ เนี่ย60เนี่ย60นะยอดรวมนะ60 62นะครับ เป็น122บวก78เป็นเท่าไหร่ครับ200ตรงกันไหมครับ ฐานบก220บวกฐานเรือ80เป็น200คน นะ จำนวนทหารที่หน่วยรับคนต้องการมีที่มายังไงครับอยากทราบครับ อันนี้มันนอกเรื่องจากการสอบสัสดีเนาะแต่ก็อธิบายให้ทราบว่ายอดคนที่ต้องการเนี่ยมาจากยอดทหารเกณฑ์ในหน่วยนั่นแหละครับว่ามีอัตราการจัดเนี่ย กี่เปอร์เซ็นต์แล้วหน่วยยังขาดคนอีกกี่คนจะต้องการเติมคนไปเท่าไหร่เขาก็รายงานไปนะครับรายงานตามสายบัญชาไปถึงกพทบกพทรกพทนะครับเสร็จแล้วแต่ละหน่วยก็จะแบ่งเฉลี่ยลงมาครับเฉลี่ยยอดให้ว่ามีความต้องการเท่าไหร่ก็จะแจ้งทัพภาค ทัพภาคก็จะแจ้งมณฑล นะครับ ทัพภาคแจ้งมณฑลโดยปกติทัพภาคจะเป็นคนดำเนินการทั้งหมดนะครับแล้วเขาก็จะเป็นคนเฉลี่ยให้ด้วยว่า แต่ละมณฑลแต่ละจังหวัดอาจจะต้องการยอดคนที่จะเรียก ครอบครองแต่ละปีแต่ละปีเท่าไหร่ แต่ถ้าตามหลักแล้ว ก็คือหน่วยรายงานไปนะครับที่เรารายงานปล3ไปแต่ละวันนี่แหละครับ ทำให้ข้างบนทราบว่า หน่วย ตามอัตราการจับเนี่ยกพทบกวทอกวทรเขาจะเป็นพิมพ์ยอดอยู่ใช่ไหมครับว่าหน่วยแต่ละหน่วยมีอัตราเท่าไหร่ เราต้องการคนเพิ่มอีกเท่าไหร่มีคนว่างเท่าไหร่มีคนจะปวดเท่าไหร่
เงียบๆหน่อยไหม
เขาก็แค่มันเป็นการเหมือนกับว่าเราเทน้ำทิ้งเราต้องเติมน้ำไปที่ไหนน้ำเต็มอยู่ที่นี้เนี่ย อย่างที่มันแค่นั้นเอง นี้น่าจะเข้าใจนะครับเรื่องของ การแบ่งเฉลี่ยคร่าวๆนะครับคร่าวๆน่าจะ
คือสงบแชร์
บ่แม่นเป็นตาแดงคือเก่าล่ะ
ขึ้น เดี๋ยว แชร์ใหม่นะครับแชร์ใหม่ สักครู่ มาต่อกันครับในส่วนของ